เอา
เริ่มเลยนะครับ
เมื่อยละ
เมื่อยแล้ว นะครับมาส่งงานครับนะครับ เป็นชุดโปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นโปรดาว10,000 บาทครับส่งก็นั่น10 เดือนครับพี่น้องนะครับ ทุกอย่างหาร10นะครับผมนี่ก็เป็นชุดโปรโมชั่น 37,500 นะครับ บวกของโมบายอีก 2,000 นะครับผมก็ มาครับสเต็ปนี้ก็คือนะครับเป็นโปรโมชั่นนะครับ ใส่ก้อนผ่อนที่หลังนะครับ ใส่ก้อนผ่อนที่หลังนะครับ ผ่อนปีนี้ส่งถึงปีหน้าครับผม นี่ก็เป็นชุดโปรโมชั่นนะครับกล่องโมบาย 2025 ครับพี่น้อง นะครับ ก็เป็นชุดเครื่องเสียงนะครับ เป็นสเต็ปของทีมงานโสเจงนะครับ โสเจงซาวขอนแก่นนะครับ ตู้หลังบอซับ12 นิ้ว SJ Sound ขอนแก่นครับ นะครับ SJ Sound ขอนแก่นเรียบหรูดูแพงนะครับ ผลงานของทีมงานโสเจงซาว นะครับขันอยากได้ตู้หลังเบาะแบบนี้นะครับ ก็ทักเข้ามาได้ครับผมนะครับ ใส่ก้อนวันที่หลังก็ได้นะครับตัวนานะครับ เรียบหรูดูแพงเหมือนเดิมนะครับ ผมเรียบหรูดูแพงนะครับ ก็คือดอกน้อย100%นะครับ ดอกน้อย100 เปอร์นะครับ แต่วัดกันที่ราคานะครับ วัดกันที่ผลงานนะครับ วัดกันที่คุณภาพดีกว่านะครับ จะบอกกันว่าแพงนั่นแพงนี้แพงนี้แพงนั่นดอกน้อยนะครับผมนี่ก็เป็น switching แค่100 เปอร์นะครับผมการวางระบบฟิวระบบไฟของทีมงานนะครับ SJ Sound ขอนแก่นนะครับก็ฝากผลงานนะครับโสเจงซาวเฮานะครับเอามารีวิวกันจัดไปครับผม
ฮักแต่บอกผัวบ่ได้
ประตู ประตู
เอา
คิดแต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจอบน้ำส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่ดนบ่นานก็หักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนานา เงอ โอ้จ้า เป็นจังได้ละทีนี้เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายก็ได้แต่นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า ปู ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลา ปีตำนานหักเขาข้างเดียวหิวซื่อๆกะดันซื่อเมื่อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใครใจมันบ่เปลี่ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ทำ เจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ โยกช้าๆแล้วกันนะคะ ร้องได้ร้องช่วยกันด้วยค่ะ
นะฝากผลงานโสเจงเศร้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามผลงานครับพี่น้อง
เป็นจังใดละทีนี้
โสเจงเศร้าขอนแก่นครับผมบ่แม้ว่าจะเป็นช่องทาง
เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ
YouTube นะครับโสเจงเศร้าขอนแก่นช่องทางนี้ต่อกับโสเจงเศร้าขอนแก่นครับผมบวกมหาสารคามกดไลค์กดแชร์ไปครับผมเจ้า
สุดท้ายก็ได้แต่นั่งร้องไห้ น้ำตาไหลผู้ปาน